สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมากิน ปิ้งย่างปลาหมึกครับผม สิบไม้ครับ ลองมึงว่ามันสิแซ่บส่ำใดครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ปลาหมึกนี่ผมเลือกมาอันที่มันมีหนวดเด้อครับ จั่งใดก็อย่าว่ากันครับ น้ำจิ้มมีสองรสเด็ดครับผม ครับเป็นน้ำจิ้มแบบ ชนิดที่ว่าสลับกินกับลูกชิ้นครับ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดครับ นะครับเนาะเป็นของที่กินกับ ย่างปลาหมึกโดยตรงครับน้ำจิ้มมันนี่ ครับ นี่เป็นบักพริกแห้งทอดครับ เอาเรามา ลงมือกินกันเลยครับผมมาเลยครับมาแซ่บๆกันครับ อืม รสชาติใช้ได้ครับ สิบไม้ต้องกินให้หมดให้ได้ครับ <laughs> ภายในสิบไม้นี่ <laughs> ถ้าน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยแซ่บดีครับ มันจะมีรสเปรี้ยวๆหน่อยครับผม ออกเปรี้ยว เปรี้ยวๆเผ็ดๆครับ นี่มีผักชีครับ หอมเปรย์ ผักสลัด ครับครับเอ่อ ผักหอม ครับ อืมสุดยอดครับ แซ่บขนาดครับ บ่ค่อยได้กินหรอกครับอยู่บ้านเนาะ บ้านนอก แทบจะบ่ค่อยได้กินเลยล่ะครับ เห็นเขาเจ้าขายอยู่ อั่น ข้างหนทางครับ อยู่ย่างตลาด ตัวใหญ่กว่านี้ครับ ว่าสิลองซื้อมา กินให้เบิ่งอยู่ดอกครับแต่ว่าราคามันสิแพงครับ บางร้านนี่เขาเจ้าขายไม้ละยี่สิบบาทนะครับ เป็นพวกปลาหมึกไอ้ ที่เขาได้มาจากมหาชัยนะครับ ของ ทะเลมหาชัยไหมครับ กินยากจักหน่อยครับ เวลาใส่แขวดึงมันดึงยาก เขาเจ้าเสียบใส่ไม้มันแน่นครับ มันต้องใส่มือรูดเอา โอ้ เสียบแน่นขนาดครับ แซ่บตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ จ้าน้ำจิ้มตัวนี้หมอจะกินน้ำลูกชิ้นเนาะ ตัวนี้สวยเนี่ย เดี๋ยวสิมีคลิป กิน ใส่กรอกเข่าให้เบิ่งนะครับ คลิปต่อไปไปแล้วครับ กินติดถนนครับ บริเวณหน้าเจ้าของนะครับข้างๆเฮียนหน่อยเจ้าของนะครับอยู่ทุ่งนา เห็นบรรยากาศ ฝั่งนั้นพี่ครับรถขี่ผ่านไปผ่านมาผมแต่ว่ามันบ่ค่อยมีรถขี่ผ่านคักปานใดหรอกครับ ครับ ส่วนมากก็จะผ่านไปทางถนนใหญ่ถนนหลวงหมดแล้ว อันนี้มันเป็นทางเกียนครับ ตรงไปทางฝั่งทั้งพี่มันก็ ไปน้ำทางเกียนเส้นนี้ตรงไปทางพี่ขึ้นไปมันก็เป็นวัดป่าแหละครับ แล้วมันมีทางแยกอยู่ <coughs> ทางแยกไปบ้านอื่นครับ ไปบ้านหนองมะนวย ก็สิก็ไปได้ครับ ไปทางบ้านนั้นบ้านนี้ครับ จักอีกจักปีจักศาสตร์ก็จะคงสิพัฒนาครับ ก็จะคงสิเฮ็ดเป็น ถนนคอนกรีตครับ ใหญ่เขาเจ้าเฮ็ดอยู่เพราะว่าช่วงหน้าฝนผมขี่รถไปขี่รถมามันแฉะครับมันลม ถนนแถวนี้ครับ มันลม บางได้เด็กเขาเจ้าเอาขี้หินแห่มาถมครับขี้ดิน ขี้หินแห่มาถมครับ นี่ครับ ห้อยเขาเจ้ามาถม แบบถม ให้มันบ่เป็นหลุมเป็นร่องไหมครับ กินร้อนๆแซ่บๆครับ ผมมักจะกินกับผักหอมไปแล้วมันหอมดี มักกินหัวมันแหละครับหัวผักหอมนี่แหละมันมันแซ่บครับ กินแล้วมันหอมดี ก็จะว่ากินอาหารทะเลนี่ บ่เป็นพยาธิเด้อครับ จักสิแม่นบ่บุ พวกซุมยำอั่น ปูทะเลนี่ผมก็ ทันได้เคยกินจักเที่ยครับ ผมก็ว่าโอ้ยย้านมันเป็นพยาธิเด้อมันดิบเนาะซุมเหมือนกุ้งทะเลครับกุ้งอั่น กุ้งขาวพวกกุ้งไอ้ที่เขาเจ้ามาเฮ็ดยำไหมครับแบบว่ายำกุ้งสดนะครับ ผมบ่กล้าบ่กล้ากิน ผมย้านมันเป็นพยาธิแต่ว่าเขาเจ้าว่ามันบ่เป็นพยาธินะครับพวกอาหารทะเล พวก ซุมเอ่อ ปลาหมึกซุมกุ้งหมู่นี้แหมครับ ซุมปู ได้ยินข่าวจั่งซั้นนะครับแต่ว่าผมบ่กล้ากิน เพราะ กินแบบดิบๆนะครับแต่ถ้าเอามาเฮ็ดเป็นยำก็มีครับ พวกกินกับปู ปูทะเลครับ ไม้สุดท้ายครับ แหม มัดจะเหียดตัวนี้ ลงทุนซื้อทั้งหมดห้าสิบบาท ครับ <laughs>